ผ่อนวันละ ห้าสิบ บาทเหรอคะ ผ่อนเป็นรายวันได้ไหม แล้วถ้ารายสัปดาห์ล่ะ รายเดือนได้หรือเปล่า บังคับการส่งยอดไหมคะ ต้องผ่อนยอดมาเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าหนูผ่อนแต่ปิดเทอมหนูไม่มีตังค์ผ่อนหนูสามารถพักการผ่อนได้ไหมคะ อย่างแรกเลยนะคะ ผ่อน ห้าสิบ บาทก็ได้ค่ะทุกคน ผ่อน หนึ่งร้อย ก็ได้ สองร้อย ก็ได้ หนึ่งพัน ก็ได้ ห้าร้อย ก็ได้ ผ่อนได้ตามใจเลย ลูกค้านะคะ สามารถเลือกได้เลยนะ ว่าจะผ่อนเป็นรายวันค่ะ รายสัปดาห์ หรือรายเดือน ไม่บังคับการส่งยอดนะคะ จะผ่อนเท่าไหร่ก็ได้ตามใจคนผ่อนเลย และปัญหาที่หลายๆคนถามพี่ไข่หวานค่ะ พี่ไข่หวานคะ หนูปิดเทอมไม่มีรายได้ ไม่ได้ตังค่าขนม หนูขอยกเลิกผ่อนได้ไหมคะ ไม่ต้องยกเลิกผ่อนนะคะ ทุกคน เพราะร้าน Salmon Phone สามารถพักการผ่อนได้สูงสุดถึง สอง เดือนเลย ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวทุกคนสามารถมาผ่อนไปใช้ไปกับร้าน Salmon Phone ได้เลยค่ะ ได้ของแถมเต็มกล่องแบบนี้ทุกออเดอร์นะคะ ทุกคน ร้านเราเป็นเครื่องศูนย์ไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สนใจผ่อนจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลย ผ่อนง่ายได้เครื่องไวไม่ใช้บัตรเครดิต Salmon Phone